ในขณะที่เขมรและประเทศไทยต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งวันและคืน ล่าสุด ผู้บัญชาการทหารอากาศของไทยก็เดินทางไปเยี่ยมเยือนสปปลาวอย่างเป็นทางการทุกคน ไปเยี่ยมเยือนทางการและทำ ทางการลาวเป็นทางการและก็ทำงาน กับ ผู้บัญชาการกองทัพอากาศของลาวให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โอ้โหทุกคนเนาะปีนี้เป็นปีที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยนี่ เดินทางไปเยี่ยมยามสปปลาวเยอะมากไม่ว่าจะท่านนายกอนุทินเนาะผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยเนาะล่าสุดก็ เป็นผู้ บัญชาการกองทัพอากาศของไทยเดินทางไปเยี่ยมยามสปปลาวถึงว่า ปีนี้เป็นปีที่ไทยลาวนั้นมีความ แน่นแฟ้นสามัคคีเนาะ มีความเป็นพี่น้อง เพื่อนมิตรเป็นทุกอย่างแล้วคือไทยลาวตอนนี้เป็นทุกอย่างเลยครับแต่ว่าเขมรนั้นเนาะ ลุกล้ำประเทศไทยต่อสู้กับประเทศไทยอย่างดุเดือด แสดงให้เห็นว่าเขมรนั้น ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีบ้านใกล้เคียงไม่มีเพื่อนบ้าน อยู่คนเดียว ชอบหาเรื่องคนอื่นเนาะประเทศลาวกับประเทศไทยก็ คือปีนี้ ลาดตระเวนร่วมกัน ปรึกษาหารือทำงานร่วมกัน โอ้โหทุกคนเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วก็ดีใจครับ แต่ว่าเขมรเห็นแล้วเขมรไม่ดีใจครับ เขมรไม่ดีใจเลยแหละ เพราะว่าลาวไทยเนี่ย คือนายกอนุทินเนาะไปเยี่ยมเยือนต่างประเทศประเทศแรกก็คือสปปลาวนะทุกคนก็คือสปปลาวเพราะว่าคนไทยเนี่ย เขาถือว่าประเทศลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับทุกคน เป็นบ้านพี่เมืองน้องส่วนเขมรเนี่ย เป็นต่างนั้นนะแต่ก่อนเป็นเพื่อนบ้านเขมรนะตอนนี้เป็นศัตรูครับผมเป็นศัตรูตอนนี้ เขมรน่ะ อืม ต่อไปก็เขมรจะอยู่เดียวดายแล้วครับทุกคน ความสัมพันธ์ไทยลาวก็แน่นแฟ้นไปเรื่อยๆอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยในด้านในสื่อโซเชียลเนาะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนรักใคร่ปองดองกันดีมากระหว่างไทยกับลาวบ่าวต้นเห็นแล้วบ่าวต้นก็ดีใจมากทุกคนดีใจครับอยากให้พี่น้องไทยไปเที่ยวสปปลาวเยอะๆอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทย ไป เยี่ยมยามสปปลาว เนาะ โอ้โหทุกคนดีใจนะทุกคนดีใจสำหรับ เห็นข่าวนี้แล้วเนาะ เมื่อวานนี้ก็ ทางรัฐบาลลาวก็ให้การช่วยเหลือน้ำท่วม พี่น้องทางฝั่งไทยที่ปากใต้ก็สองล้าน สองแสนดอลลาร์เนาะสองแสนดอลลาร์ โอ้โหทุกคนสองแสนดอลลาร์ นี่คือการช่วยเหลือนี่คือการ แบ่งปันนี่คือความสร้างสัมพันธไมตรีต่อกันระหว่างสองประเทศลาวไทย ไปมาหาสู่ทุกคนเป็นประเทศที่แม่ทัพภาคที่สองบอกว่าเป็นประเทศที่เปิดอก เปิดอกคุยภาษาอีสาน ได้เต็มปากเต็มคำ เนาะ กินตำ กินส้มตำปูปลาร้าด้วยกันกินป่นด้วยกันแม่ทัพภาคที่สอง พลโทบุญสินพาดพาดกลางเขาบอกว่าเป็นประเทศที่ ไปแล้วมีความสุขที่สุดทุกคนบ่าวต้นก็ ขอบคุณขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่สองนี่ที่ไปที่พูดถึงเกี่ยวกับประเทศลาวเนาะ <coughs> บ่าวต้นก็ในนามคนลาวคนหนึ่งทุกคนเห็นแบบนี้แล้วก็ เราก็ดีใจเห็นแบบนี้เราเราก็ ชื่นใจเนาะ เพราะว่าสองประเทศนี้ มีความรักใคร่สามัคคีทำงานร่วมกันแบ่งปันกันทุกคนเนาะวันที่ยี่สิบห้านี้ก็จะเปิดสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซทุกคนเป็นสะพานแห่งที่ห้าแล้วที่ไทยลาวสร้าง สะพานหากันสร้างสะพานหากันถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีของของสปปลาวแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีของของประเทศไทยเนาะเพราะว่าลาวไทยเราเนี่ยมันตัดกันไม่ขาดนะครับทุกคนเนาะตัดกันไม่ขาด ตัดกันไม่ขาดจะตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดคือ คนไทยเขาก็บอกว่าพี่น้อง ลาวเป็นพี่น้องเนาะคือ พ่อแม่เคย สั่งสอนมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ พ่อแม่เคยบอกเคยสอนมาตั้งแต่เด็กๆว่าลาวนี่คือบ้านพี่เมืองน้อง ไม่ได้เป็นอื่นไกลคนไทยเขาสอนกันแบบนี้ทุกคนเนาะคนไทยเขาสอนกันแบบนี้ถามคนอายุเจ็ดสิบก็เป็นได้ถามคนอายุเจ็ดสิบก็ได้ว่า ตอนเกิดมาพ่อแม่สอนยังไง ก็สอนว่าประเทศลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องไม่ได้เป็นประเทศอื่นไกลทุกคน นี่แหละคือความดีที่ประเทศไทยมอบให้นี่คือความเป็นห่วงเป็นใยของคนไทยที่จะมอบให้คนลาว มองมุมไหนมองเวลาไหนมองปีไหนมองเดือนไหนก็ ยังมองลาวเป็นพี่น้องอยู่เหมือนเดิมเนาะ บ่าวต้นในนามพี่น้องลาวคนหนึ่งบ่าวต้นก็ ดีใจทุกคนเนาะบ่าวต้นก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณประเทศไทยที่ เห็นประเทศลาวเป็นพี่เป็นน้องเนาะ อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน เนาะยามลำบากยามเขื่อนแตกหรือว่าพายุน้ำท่วมประเทศแรกที่ไปเข้าไปช่วยเหลือนั่นก็คือประเทศไทยไม่เคยทอดไม่เคยทิ้ง เนาะแรงงานประเทศไทยก็เปิดโอกาสให้แรงงานเข้ามาทำงานเข้ามาหาเงินเข้ามาสร้างอาชีพเข้ามาสร้างเศรษฐกิจ ทุกคนคือเขาเปิดโอกาสให้แรงงานสปปลาวเนี่ยเข้ามาทำงานเนี่ยโอ้โหทุกคนถือว่าเป็นบุญอันมหาศาลแล้วครับเนาะเป็นบุญอันมหาศาลแล้วอยู่ในประเทศไทยก็ถามว่าคนไทยดูถูกดูแคลนไหมไม่เคยบ่าวต้นอยู่มา เกือบ ยี่สิบ ปีบวกเลยครับ ไม่เคยเห็นคนไทยดูถูกดูแคลนมีแต่ประเทศไทยให้กำลังใจมีแต่แบบว่าเออให้ คนสปปลาวมาที่นี่เยอะๆมาทำงานที่นี่เยอะๆจะได้มีบ้านจะได้มีอยู่มีกินเนาะมาหาเงินในเมือง อืม ให้กันมาเยอะๆเลยโอ้บ่าวต้นก็ ขอบบุญขอบคุณประเทศไทยเนาะ คือแม่ทัพเนาะคืออ่ะผู้บัญชาการทหารอากาศของไทยเดินทางไปนั้น ก็ น่าจะไปอ่ะทำงานทำธุระเกี่ยวกับทหารนี่แหละทุกคนไป สร้างสัมพันธไมตรีเนาะแต่ว่าคือเขมรนี้ คงจะไม่ได้ไปแหละเนาะผู้บัญชาการทหารอากาศ ก็มีแต่ส่งลูกน้องไปครับส่งลูกน้องไป เอาไข่ให้เขมรเพราะว่าเขมรช่วงนี้หิวไข่ขาดโปรตีนเนาะเขมรขาดโปรตีนก็ ผู้บัญชาการทหารอากาศก็ มีแต่ส่งลูกน้องไปโยนไข่ให้เขมรเนาะไข่เค็มมั่งไข่เบอร์จัมโบ้บ้างเนาะคือเขมรชอบมากตอนนี้ เขมรชอบมากนี่แหละคือทุกคนคือการเป็นประเทศที่ไม่ชอบหาเรื่องประเทศอื่นประเทศไหนก็อยากไปไปเที่ยวประเทศไหนก็อยากไปเยี่ยมชมเนาะ ยกตัวอย่างประเทศลาวประเทศลาวไม่เคยอยาก ทะเลาะกับประเทศไหนไม่เคยอยากลุกลานประเทศไหนเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้บัญชาการกองทัพอากาศไทย ก็อยากไปเยี่ยมเนาะใครๆก็อยากไปเยี่ยมเยือนเป็นมิตรทุกประเทศมันก็ดี ในการ ทำธุรกิจมันก็ดีในการ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยว บ้านเราเนาะจะได้เงินหมุนเวียนจะได้เงินพัฒนาประเทศจะได้เงินพัฒนาเศรษฐกิจ ขอบคุณขอบคุณประเทศไทยเนาะที่ เดินทางไปเยี่ยมยามสปปลาวถึงว่าจะเป็นประเทศเล็กๆแต่ว่าคนลาวนั้นเป็นคนจริงใจแน่นอนคนลาวนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนครับคนลาวนั้น ไม่ได้ อยากเบียดเบียนประเทศอื่นไม่ได้อยากหาเรื่องประเทศอื่นมีแต่ว่าอยากอยู่แบบสงบสุขอยากมีเพื่อน บ้าน อยากมีพี่น้องเยอะๆเนาะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็น แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ